เคย ในที่สุดในที่สุดในที่สุด เยอะจริงๆท่านผู้ชมโอ้เชี่ยหนักชิบหายกินอะไรก่อนดีเนี่ยพี่กินอะไรก่อนดี น่ากินหมดเลยโอ้ยน้ำจิ้มโคตรอร่อยเฮ้ยจริงๆ สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแนท EaterCnx วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคย วันนี้มาดีดพี่วันนี้มาดีดคือดีใจมากจริงคือในที่สุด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 เราก็เดินทางมาถึง 400,000 Subscribe เลยนะครับผมแต่คลิปนี้อาจจะลงก่อน 400,000 Subscribe หรืออาจจะลงตอน 400,000 พูดดักกันก่อนไม่รู้เหมือนกันก็ยินดีจริงๆอันนี้อยากให้ท่านผู้ชมมายินดีกับผมด้วยผมจะฉลองทุกแสน sub ขึ้นแสนเมื่อไหร่ก็ฉลองช่องอื่นเขาอาจจะแบบ 200,000 ทีนึง 500,000 ทีนึง1 ล้านทีนึงแต่ช่องผม 100,000 200,000 300,000 400,000 ผมก็จะฉลองนะครับเฮ้ยแล้วอยู่นี้ท่านผู้ชมแสบตาไหมตอนนี้แสบตาไหมวิงวิงไหมเพราะอันนี้หรือเปล่าเพราะนี่หรือเปล่าท่านผู้ชม เพราะโล่เงินหรือเปล่าเอาดูหน่อยเยเด้อท่านผู้ชมไอ้ยะไอ้ยะ ไอ้ยะโลเงินมาแล้วนะครับผม 100,000 Subscribe EaterCnx ครับโอ้ยเฮ้ยหยอกหยอกหยอก <laughs> นี่ครับผมมาก็ใครอยากมาดูของจริงนะมาดูที่ร้านผมได้นะครับตามสั่งเจนาไปลิงก์แฟนเพจไว้ข้างล่างตามมาได้ตามมาได้มาดูของจริงได้ครับผมก็วันนี้ฉลอง 400,000 Subscribe ก่อนอื่นเลยผมต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคน ขอบคุณจริงอันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนจากใจเลยนะครับผมที่ช่วยกันกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดคอมเมนต์และกดทุกสิ่งทุกอย่าง everything นะครับผมก็ขอบคุณจริงๆท่านผู้ชมดีใจมากเลยที่ท่านผู้ชมช่วยกันสนับสนุนช่องพวกผมนะใครยังไม่ได้กดนี่สำคัญเลยใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องผมก็ฝากกดให้หน่อยแล้วกันนะช่วยกันกดให้มันถึงล้าน sub 2 ล้าน 3 ล้าน 10 ล้าน 60 ล้าน sub ก็ว่ากันไปนะท่านผู้ชมสนับสนุนพวกผมขอบคุณจริงๆและสำหรับวันนี้ผมจะมากินอะไรนั้นนี่เลยครับท่านผู้ชมบนโต๊ะเราวันนี้ฉลอง 400,000 Subscribe ก็คือทำอะไรให้มันแบบว่าให้มันมีเลข4หน่อยนะพี่ก็คือซื้อหมูสะเต๊ะไม้4 บาทมา400ไม้400ไม้เท่าไหร่วะ40เป็น 1,600แต่ทั้งหมดผมซื้อมาวันนี้หมูสะเต๊ะผมซื้อมาประมาณ 2,000 นะครับผม 2,000 บาท แล้วก็ดูแล้วกลัวไม่อิ่มก็มีไส้กรอกอีสานอีก10 ไม้นะครับผมแล้วก็มีข้าวตังด้วย แล้วก็มีขนมปัง ขนมปังปิ้งนิดนึงเอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาจัดจานกันเลยดีกว่านะหมูสะเต๊ะ400 ไม้ถุงนึงเขาใส่มา50 ไม้นะท่านผู้ชม มันเริ่มรู้สึกใช่ไหมทีแรกบอกว่าน้อยใช่ไหมตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าแบบมันก็ไม่น้อยนะท่านผู้ชม โคตรเยอะเอ้ยผมบอกเลยวันนี้ผม จะกินยั่วๆอร่อยอร่อยเลยเดี๋ยวคอยดูนะท่านผู้ชมหิวแน่ๆไม่รู้ว่าผมจะจัดจานได้สวยแค่ไหนนะท่านผู้ชมผมก็เอาเต็มที่ของผมแล้วกันนะ ในฝีมือของเชฟเนส แค่ <laughs> ทุกคำที่ผมสบถออกไปนะครับท่านผู้ชมเป็นคำอาจจะไม่ค่อยสุภาพอันนี้ผมต้องขออภัยนะผมไม่ได้ตั้งใจคือมันออกมาจากใจผมเองนะท่านผู้ชมต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะโอ้ย เฮ้ยวางดิพี่มันต้องมีมันต้องแบบมันต้องแถมมันต้องแถม เยอะมากแล้วก็น่ากินด้วยจริงต่อไปครับผมไม่มีสปอนนะท่านผู้ชมข้าวตังครับผมคิดว่ามันเอามากินด้วยกันมันน่าจะเหมาะดี โหไส้กรอกอยู่ข้างล่าง เอาซ่อนไว้ก่อนแล้วกันนะพี่เนาะ วันนี้เราแต่งจานใกล้เสร็จแล้วนะท่านผู้ชม แบบนี้ไปก่อนนะแบบนี้ไปก่อน มาต่อไปน้ำจิ้มท่านผู้ชมโอ้ยข้นๆเลยว่ะ โอ้โห น้ำจิ้ม สุดจัดประหลัดบอกขนาดประหลัดลาออกยังโทรมาบอกว่าสุดจัดครับ เอาละครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็จัดจานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมมีน้ำจิ้มไอ้ข้าวตังเหลืออีกนิดนึงเดี๋ยวค่อยใส่กินทีหลังเพราะใส่จานไม่พอเดี๋ยวมันจะไม่สวยแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวเราดูสวยๆกันก่อนนี่สวยแล้วนะสวยแล้วจริงๆโอเคจัดไป เอาละครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ เล่นใหญ่เล่นใหญ่ครับก็400,000 sub อะครับท่านผู้ชมนี่มีขนมปังด้วยนะ1 2
3 4 5 6 7 8
9 10โอ้ย10 แผ่นวันนี้นี่แบบขอแบบมีความสุขนะท่านผู้ชมให้มันคุ้มค่ากับ400,000 sub ไม่จับเวลาพี่ไม่จับเวลากินให้ท่านผู้ชมแบบตายกันไปข้างเลยนี่เยอะจริงๆท่านผู้ชมโอ้ยเชี่ยหนักชิบหาย ใหญ่พี่ อ่ะโอเคท่านผู้ชมมากดอัดแล้วใช่ไหมพี่ โอเคงั้นเดี๋ยวเรากินกันเลยดีกว่าพี่เนาะ กินอะไรก่อนดีเนี่ยพี่กินอะไรก่อนดีน่ากินหมดเลยเดี๋ยวลองกันแบบไม่ต้องจิ้มกันก่อน ดูสิแล้วเดี๋ยวเรากินเสร็จเราจะไม้ใส่ไหนวะแป๊บนึงพี่ นี่ท่านผู้ชมไม้4 บาทซื้อร้านเพื่อนผมเองเพื่อนผมมีแฟนเพจมันไหมวะเฮียแป๊บนึงเดี๋ยวโทรถามมันดิ เจ๊เพื่อนร้านฮิงมีแฟนเพจก็วะฮิงขายอยู่กันในทุกวันเนี่ยถ้าบ่ขายห้าจะได้บ่ฝากอ๋อสั่งแต่จะทำเฮ้ยอะแบบเหมือนฮับออเดอร์เอาอ๋อรับออเดอร์เพจร้านเฮงไงอย่างวะส่งมาในเฟซส่งมาตอนนี้เลยเนอะหาไทยอยู่เนี่ยให้โชว์ท่านผู้ชมมาเนี่ย ก็คือเป็นร้านเพื่อนผมนั่นแหละอุดหนุนกันนะท่านผู้ชมปกติเขาขายไม้3 บาทนะแต่ตอนนี้เขาขายไม้4 บาทเพราะว่าช่วงนี้หมูมันราคาขึ้นมันก็แพงขึ้นนะก็เลยขายไม้4 บาทถามว่าเพื่อนกันไม่ลดให้กันเลยเหรอไม่ลดอะถูกแล้วครับคนเรานะครับท่านผู้ชมเวลาเป็นเพื่อนกันรู้จักกันเนี่ยเพื่อนมีร้านอาหารหรืออะไรอย่าไปขอลดเขานะท่านผู้ชมผมมองว่าเราควรจะไปอุดหนุนเขาในราคาเต็มอันนั้นน่ะคือช่วยกันแต่ถ้าไปร้านเขาแล้วไปขอลดราคาเขาอีกแล้วก็ไปบอกว่าคือช่วยอุดหนุนอันนี้ผมไม่ได้ช่วยนะท่านผู้ชมชาวบ้านไม่เลือกช่วยนะเดี๋ยวมันรอมันส่งแฟนเพจมาแล้วกันตอนนี้เราก็กินรอก่อนแล้วกันท่านผู้ชม ต้องการรอช้านะเดี๋ยวเราเริ่มหมูเต้นก่อนเลยไม้แรก
เฮ้ยไส้กรอก
ท่านผู้ชมงงโอ้ยมาไง ยัดไส้ครับยัดไส้มา10 ไม้นะท่านผู้ชมก็ตอนที่เลี้ยงเมื่อกี้ ประเดิมไม่ใช่ของอีสานก่อนหมูเส้นอ่ะ อร่อย อร่อยมากอยากกินหมูสะเต๊ะเยอะๆอย่างนี้มานานแล้วท่านผู้ชม นี่ครั้งแรกนะเนี่ย เพราะท่านผู้ชมเลยนะเนี่ยผมได้กินเยอะขนาดนี้เพราะ400,000 ซับเลย เฮ้ย ยังไม่กินก็อร่อยแล้วอ่ะ กินทีละไม้ไม่ใช่ผมท่านผู้ชม เฮ้ยส่งมาแล้วท่านผู้ชมนี่ท่านผู้ชม หมูสะเต๊ะกินลงพุง เอามา เขารับออเดอร์ใครอยากสั่งก็สั่งได้นะจัดการให้นะเพื่อน ช่วยกันเพื่อน <laughs> คือถ้ามานั่งกินทีละไม้มันนี้ไม่หมด มันใช้เวลานาน400 ไม้อะท่านผู้ชม อร่อยมากจริงท่านผู้ชม ตก โอ้ยน้ำจิ้มโคตรอร่อยเฮ้ยจริงๆอร่อยมากพี่เฮ้ยเนี่ยคือแบบ โอ้ย ผู้ชมนะ อืม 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 เข้าเลยครับ ขนมปัง เขาจิ้มเหมือนใช่ไหม
ได้
อืม อืม อร่อยว่ะ จริงๆมันดูแบบเหมือนหนามมากเลยนะดูแบบเหมือนเป็นกระบองเพชรเหมือนแบบ <laughs> น่ากลัวใช่ไหม
กูนึกถึงอะไรรู้ไหม
กึ่งสวยกึ่งน่ากลัวนึกถึงอะไรพี่
ต้นงิ้ว
<laughs> นึกถึงต้นงิ้ว
ต้นงิ้วเลยกู
หมูสะเต๊ะก็มาตรฐานปกตินะก็จะมีหมูแล้วก็มีมันข้างล่างใช่ไหมถ้าไม่มีมันข้างล่างนี่คือหมูสะเต๊ะหรือเปล่าพี่เรียกหมูเต๊ะได้ไหม
หมูปิ้งมันแล้วแต่ร้านไหมมัน
อ๋อบางร้านก็ไม่ใส่ใช่ไหมพี่
แล้วแต่ร้านใช่ใช่มันแล้วแต่ร้าน
แป๊บนึงนะท่านผู้ชม ไปเอาช้อนมาเอามาตักผัก หน้ามันเลอะไหมพี่
แต่ฟันเริ่มเหลืองๆฟันเริ่มเหลือง
ฟันเริ่มเหลือง เหลืองเหรอเหลืองเหรอ
เหลืองเหลืองเหลือง มาแบบอินเดียเลยนะ
ได้พี่ ได้ว่ะแบบนี้ได้ อร่อยเรียกว่าครบทุก texture มีพริกมีผักมีขนมปังมีกรอบๆเป็นข้าวตังมีอีสานด้วยนะ
ในอีสานแม่งมีข้าวเสร็จ เข้ากันไหมเข้ากันไหม
เข้าพี่ท่านผู้ชมอาจคิดว่ามันแปลกๆนะอร่อยเฉย <laughs> เดี๋ยว500,000 sub หาเรือกินสักลำนะพี่นะนะพี่นะ
หมื่นล้านเลยนะ
มันกินแพงขนาดนั้น เรืออะไรว่าหมื่นล้านทำไมแพงจังพี่
ดำน้ำเปล่า
มานี้หวานหอมอร่อย มาตรงนี้ก็หวานเปรี้ยวหอมอร่อยแล้วก็แบบมันมีความ fresh สดชื่นทำให้อยากกินต่อ นี่ อินเดียใช่ไหมพี่เบิ้ล
อ่า
ท่านผู้ชม ตรงนี้
เที่ยสุดว่ะแต่ทีนี้แม่งเหมือนธรรมดาแต่สุดไงไม่รู้
เมื่อกี้ไปพูดว่าไงนะมันธรรมดา
เหมือนธรรมดา
นี่ธรรมดาอยู่อ่ะ
ไม่ใช่หมายถึงอาหารหมายถึงอาหารหมูเละ
ตาเหลือกกันนั้นเนี่ย ทำไงต่อดีทำไงต่อดี ดูน้ำจิ้มเขาดิ แบบถั่วแบบ เนี่ย กินแบบนี้แม่งน่าอร่อยวะ เข้าปากยังไงวะ
นานไง
นี่ไง อร่อยมาก นี่ไง สูตรนี้เละเทะหน่อยแต่อร่อยแน่นอนครับ
แย่
ก็4 บาทก็โอเคนะใช่ไหมถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่กลางๆ อร่อยพี่อันนี้จริงๆเลย ยิ่งกินยิ่งอร่อย
ถ้าไม่อร่อยกินไม่ได้นะเยอะขนาดนี้
อาจารย์ คำนี้ท่านผู้ชม อร่อยมาก อ่ะ สูตรนี้เด็ด สอนวิธีทำด้วยเลยเนี่ย ใส่หมูสะเต๊ะลงไป น้ำจิ้มครับผม จิ้มหมูสะเต๊ะ เยิ้มนะท่านผู้ชม แบบนี้นะ
จาลงไป
อาจารย์ พับยัดลงไป บอกเลยว่าที่สุดในชีวิตท่านผู้ชมสุดจะบรรยายจริงๆมีความสุขมาก <laughs> ก็หวังว่าจะอยากดู 500,000 ซับกันเร็วๆนะครับงั้นผมจะกินอะไรต่อช่วยกด วัวหัน500ตัวอย่างเงี้ย
เหี้ย500ตัวเนี่ยไม่ต้องนับเรื่องกินไม่ต้องนับเรื่องกินนะแค่จ่ายตังค์ยังเครียดเลย
แต่ว่าจริงๆจิ้มแล้วอร่อยมากว่ะพี่ น้ำจิ้มมันดีจริงๆนะเนี่ย
นี่น้ำจิ้มเข้าปากเลยช้อนหนึ่ง
เพื่อนทำไมมันทำอร่อยกว่าเพื่อน
แต่ใจตอนนั้นไม่ขยันเสียบได้สัส
เอามาทำไมวะไส้กรอกอีสาน
บอกว่าไงนะพี่เอามาแซมมาหน่อยพี่
เอามาแซม
เอามาแซมมาหน่อย
เดี๋ยวมันไม่ดุ
พี่สนใจ400ไม้มึงแซม10ไม้
ยังไม่เคยกินอาหารอินเดียเลยอยากลองกินอ่ะอร่อยไหมพี่
อร่อยอยู่อร่อยอยู่ ถ้าคนชอบเครื่องเทศที่แบบโดนใจเลย
เครื่องเทศนี่มันเหมือนกับพระเทศไหมพี่
แล้วมะเขือเทศอะพี่
หลายคนชอบถามว่าผมกินจริงไหมอิ่มจริงไหม <sighs> ดูเอาแล้วกันครับ
เฮียกินจนเหนื่อย
<laughs>
น้องสู้ๆน้องจะหมดแล้ว เออ
ไปแล้วผมไม่ใกล้แล้ว
อ๋อใกล้หมดแล้ว
ใจอิ่มแล้ว <laughs> อร่อยมาก ยังไง พับเข้าไป
เพราะพี่ยังไม่ได้ลองอันนี้มาพี่ไส้กรอกอีสานห่อขนม
ออฟจะให้ลองไส้กรอกอีสานห่อขนมปัง
เฮ้ยจัดให้เด็กมาหน่อยเลย ให้เด็กมาหน่อยเลย
ท่านผู้ชมก็อยากเห็นแหละให้ออฟพูดอย่างนี้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยชงมาขนาดนี้เลยไอ้สัส ดูไก่ไล่เลย ลุกกันบนเลยตากล้อง
เฮียอะไรเนี่ย
เฮ้ยนะเหมือนแซนด์วิชคิดว่าเหมือน
ฮอทดอก
ฮอทดอกเหมือนฮอทดอกเหมือนฮอทดอก
มันเหมือนมาก
เฮียราดซอสเหมือนสัตว์
มันไม่ได้เลยพี่
เฮียเรา
เหนียวแห้งกินยากจัดพี่
ไอ้อ้อมมึงหาเรื่องให้พี่มึงจริงเลย
เนี่ยเราทำแล้ว ต้องกินให้หมด สูตรนี้ใช้ได้นะพี่ กินกับข้าวตังก็ใช้ได้เลยนะ จริงๆ ผมว่าเข้ากันกว่ากับขนมปังอีก
เนี่ยร้านไหนเห็นนะฮะเราเปลี่ยนขนมปังไม่ข้าวตังดูนะ จะขายดีเลยได้
นั่นมีสปอนเซอร์ครับผมเห็นหรือเปล่าเข้ากล้องไหม
ไม่มี เห็นนิดนึง เหี้ยไม่เห็นละ
ไม่เห็นอะไรไหมโอเค
ชู่เห็นนะชู่เห็นนะ
เอ้ยใช้อยู่ใช้อยู่
ต้องใช้ได้เลย
ไม่ต้องใช้ปิดไว้ปิดไว้ไม่รู้ยี่ห้ออะไร
แต่ข้างหลังเนี่ยฮะตู้แบร์อะไรข้างหลังเนี่ย
ร้านแม่ผมไง
แต่ย้ายก็ไม่ได้แล้วเดี๋ยวแม่โกรธ
<laughs>
เฮ้ยชุดสุดท้ายเว้ย
เอาถุงมามัดดิเติมไว้สักชุดหนึ่งไว้ขายลูกค้าให้พี่
ไอ้เหี้ย
เยอะว่ะ น่าบอกว่าไงนะกินสบายอร่อย
สบายสบายอร่อยอร่อย
อีกแล้ว
ไม่มีสักคลิปเลยที่สบายสบายพูดจริงๆเลย
ไม่มีจริงๆ
พูดทุกคลิปเหมือนกันว่าจะกินสบายสบายนะวันนี้ พอแม่งกินจริงๆเลยเหี้ย
พริกนี่ผมจะไม่กินแล้วนะพริกกับหอมแดงอ่ะไม่ไหวจริงว่ะคือกินหอมผมกินหอมแดงไปเยอะมากเลยเนี่ยกินจนรู้สึกว่ามันออกจมูกอ่ะกัดไปทีนึงออกจมูกเลยตอนนี้หายใจอยู่แล้วเหม็นตัวเองมากเลยวันนี้กินหอมแดงไปเยอะมากดูดิจากเต็มอ่ะ
เอาละ เออ
กดไลค์กดไลค์กำลังใจหน่อยคุณผู้ชม
ไปมาเว้ย
ไปปิดคลิป
เออ
<laughs> โอ้ย ดูน้ำจิ้มข้นๆอ่ะยิ่งจิ้มยิ่งข้นอ่ะ ตอนนี้ดูดิ
นี่ไม่จิ้มแม่งก็ไม่ได้อร่อยที่สุดเลย
ถั่วเน้นๆอ่ะ เลย10ไม้ท่านผู้ชมเป็น10ไม้ที่มาก
นี่ไอ้สามไม้สุดท้ายแล้ว
พูดว่า10ไม้ปุ๊บเหมือนหุ้ย กำลังใจมา
เลยชุดสุดท้าย หมูสะเต๊ะชุดสุดท้ายครับผม
มา
ไม้สุดท้ายเนาะแล้วจบเกมเลยแล้วแบบ
ไม่เกี่ยวกับเขาเลยมึงอ่ะ
ไม่น่าซื้อมาเลย เฮ้ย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  ไอ้เหี้ย
อิ่ม
เฮ้ย เอาเอา เอา
ออฟ
เฮ้ย
แทบตกเก้าอี้
เหี้ย
ฮะ
เกือบหงาย
อืม อืม
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
อืม อืม สุดท้ายครับผม
หน้าเส้นชัยแล้วน้องกรรมการเตรียมสะบัดโทนะครับ
ผมก็เตรียมยกธงนู่นนะครับ
ชนะเลิศใช่ไหม
ธงขาวพี่ อืม อืม
เอา
อืม
ไป
อืม
สุดยอด
หมดแล้วครับท่านผู้ชม
ว้าว สุดยอด
เฮ้ย
ยกนั้นมาดูดิยก
ไม่เอา
นะ
เอาครับ410ไม้ไส้กรอก10ไม้ตอนเป็นไม้เฉยมันดูน้อยนะแต่ตอนที่ทำเป็นหมูอ่ะ วันนี้ก็อร่อยเอาจริง อร่อยจัดเต็มอิ่มจุกแน่นทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้จริงครับผู้ชมก็ฉลอง 400,000 Subscribe กันไปนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมขอบคุณทุกคนนะที่คอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจคอยคอมเมนต์อะไรกันตลอดนะครับผมขอบคุณมากๆจริงๆครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเจอกันใหม่เทปหน้าผมจะไปกินอะไรที่ไหนยังไงต่อก็ฝากติดตามด้วยละกันนะครับท่านผู้ชมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณนะท่านผู้ชมขอบคุณทุกคนครับ บ๊ายบาย